สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ย.ย่างยิม โอเค วันนี้นะครับเรามา on the floor ครับ on the floor กันนะครับ ใครไม่มีพรมนะฮะ ก็หาผ้าขนหนูนะครับ เอามารองศอกและรองที่เข่านะครับ วันนี้นะครับเราจะทำการ plank and push up for beginner นะครับ เราจะมาเริ่ม plank กับวิดพื้นกันใหม่นะครับ ท่าแรกคือ plank นะครับ เราจะ plank กันทั้งหมด 30 วิ โดยท่า plank นะครับ เราจะมี option ผมสอนก่อนเลยดีกว่า plank ปกติที่เราจะทำคือเราเอาศอกวาง จะคว่ำมือก็ได้ หรือจะเอามือไว้อย่างนี้ก็ได้ ได้หมดนะครับ แล้วดันตัวขึ้นมา กระดูกสันหลังเป็นเส้นตรง โค้งขึ้นได้ แต่อย่าแอ่นลง ก้มหน้า ให้กระดูกคอที่เป็นกระดูกสันหลัง ลงไปพร้อมกับข้างหน้านะครับ เอ้ย ให้มันตรงไปกับกระดูกสันหลังข้างหลังนะครับ อย่างนี้ แต่พอเป็นท่า option เอาเข่าลงครับ แต่เห็นไหมครับ เข่าผมจะไม่เข้ามาอยู่ข้างใน เข่าผมจะเป็นมุมป้าน และกระดูกสันหลังผมยังเป็นแนวตรงอยู่ อันนี้นะครับท่า option เนี่ยนะครับ ก็สำหรับคนที่น้ำหนักเกินหรือยังทำไม่ได้นะครับ หรือว่าใครที่ทำและกำลังจะร่วง ทำท่าหลักปกติแล้วกำลังจะร่วง ก็อย่าร่วง เอาแค่เข่าลงแล้วทำต่อไป อดทนกัดฟันทำต่อไปนะฮะ ส่วนอีกท่าหนึ่งคือวิดพื้น เราจะให้วิดพื้นโดยที่ไม่ใช่ push มัน up ขึ้นมาแบบตรงๆแบบนี้ อย่างนี้นะฮะไม่ต้องนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ดันดกเข่าราบดันดกเข่าราบ 4 อันนะครับ คือดันคือดันอกขึ้นมา แล้วดกดกตูดขึ้นตาม เข่าเอาเข่าลง แล้วก็ราบก็คือเอาตัวลง โอเค ดันดกเข่าราบ โอเคนะ นี่คือสำหรับ beginner นะครับเราจะทำแพลงค์ทั้งหมด 30 วิ สลับกับท่าวิดพื้นอันนี้นะครับ ดันดกเข่าราบนะครับ 3 ครั้งทำ3ครั้งก่อน เราจะทำทั้งหมด 2 หรือ 3 เซตดี 3 ไปเลย 3 ไปเลย มา ลุย โอเค เตรียม 30 วินะครับ อย่าลืมนะครับทำท่า option ได้เสมอนะครับ แล้วถ้าจะร่วงให้ทำท่า option ทันที 4 3 2 1 plank ครับ ก้มหน้า ฟังเพลงไปก่อนเนาะ นี่ไม่ใช่เพลงแพลงค์นี่มันเพลงตืด 3 2 1โอเค โอเคครับ แล้วเราก็มาทำดันดกเข่าราบกัน3ครั้งเริ่ม ดัน ดก เข่า ราบโอเคนะตอนราบนี่ค่อยๆลงนะ2ไปดัน ดก เข่า ราบ2แล้วอีกทีหนึ่ง ดัน ดก เข่า ราบ ครบ1เซตแล้วนะเหลืออีก2เซตตอนดันน่ะตอนดันไม่ใช่ตัวแอนอย่างนี้นะ ตอนดันเนี่ยตัวตรงขึ้นมา วางกับเข่านะตัวตรงขึ้นมา โอเคนะเซตที่2นะ เตรียม 4 3 2 1 แพลง <laughs> ตั้งท่าผิด เพลงมา3 2 1โอเค มาดันดกเข่าราบกันครับ มา5 4 3 2 1ดัน ดก เข่าช้าไม่ต้องเร็ว ราบ ไปดันตัวตรงขึ้นมาดัน ดก เข่า ราบ2แล้วอีกทีนึง ดัน ดก เข่า ราบเย้ โอเคเตรียมแพลงนะครับ7 6 5 4 3 2 1แพลงครับ option ได้เสมอนะอย่าลืม option เอาเข่าลงนะ หลังไม่แอนหลังไม่แอนลง โอเค มาดันดกเข่าราบกัน พร้อม 3 2 1มืออยู่ระดับอกมืออยู่ระดับอก ไปดัน ดก เข่า ราบ ครั้งที่สองไป ดัน ดก เข่า ราบโอเคครั้งที่สามสุดท้ายแล้ว ดัน ดก เข่า ราบแถมผมอีกสองครั้งแถมอีกสองครั้งแถมไป ดัน ดก เข่า ราบสุดท้ายครับสุดท้ายสุดท้ายจริงๆไป ดัน ดกค้างไว้ เข่า ราบโอเคแกล้งกันนิดหน่อยนะฮะโอเคเพื่อนๆลองเอาคลิปนี้นะครับไปลองฝึกกันนะฮะเล่นประมาณ2อาทิตย์ผมว่าเฮ้ยไม่ต้อง2อาทิตย์อะไม่กี่วันน่ะ คือ มันจะพัฒนาตัวเองไปความเกร็งของกล้ามเนื้อ core body เรามันจะดีขึ้นนะฮะแข็งแรงขึ้นต่อไปก็ เปลี่ยนเป็น45วินาทีเปลี่ยนเป็น1นาทีเปลี่ยนเป็น1นาทีครึ่งนะฮะลอง plank กันดูนะครับส่วนวิดพื้นนะครับ ดันดกเข่าราบนะฮะก็ลองเอาไปทำกันดูและถ้าตัดขั้นตอนไหนออกได้ลองตัดดูเช่น ดัน ดก ราบ เห็นไหมมันจะต่างกันเลยแต่ขอให้อย่างเดียวนะครับขอให้ตัวตรงท่าถูกต้องไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยตัดนะครับขอให้มีแรงกันก่อนมีแรงเล่นไปด้วยกันกับย.ย่างยิมสวัสดีครับ